เรื่องย่อ ดอกหญ้าในพายุ กชกร หรือบัวซอนยา สิงหะ สาวห้าวที่เติบโตมาจากการเลี้ยงดูของตากล้าภูธรส พรหมบันดาล ในอดีตกล้าถูกใส่ร้ายว่าฆ่าคน จึงใช้ชีวิตเร่ร่อนปล้นจี้ จนมีลูกสาวชื่อกนิกาธรินดากันสูตร กล้าจึงเปลี่ยนตัวเองมาทำงานสุจริต เพื่อหาเงินส่งกนิกาเรียนหนังสือ แต่กนิกากลับมาพบรักกับปวีณทรงสิทธิ์ รุ่งนพคุณศรี หนุ่มเซลแมนจากกรุงเทพจนมีลูกด้วยกันคือบัว ปวีณเดินทางกลับกรุงเทพ โดยไม่รู้ว่ากนิกาตั้งครรภ์ กนิการอคอยและหวังว่าปวีณจะกลับมา แต่พอรู้ข่าวว่าปวีณแต่งงานกับวันพรวันสาทองวิเศษ กนิกาผิดหวังกินยาตายทิ้งบัวไว้กับตากล้า ตากล้าเลี้ยงดูบัวโดยสั่งสอนวิชาการรักษาโรคด้วยสมุนไพรและเก็บสมุนไพรในป่าไปขาย ต่อมาตากล้าถูกห้าว ฉัตรมงคล บำเพ็ญ พ่อของหาญกฤษดาสุภาพพร้อม ที่แอบชอบบัวฆ่าตาย บัวเสียใจมาก เดชา ตากเพชร เลขาวิจิตร เพื่อนสนิทจึงมาช่วยฝังศพตา เมื่อปวีณเดินทางมาภูเขียวกับพงษ์รพี ธันวา สุริยจักร คู่หมั้นของวิภูษา กชกร ส่งแสงเติม ลูกสาวของปวีณและวันพร บัวจึงไปหาปวีณแต่ปวีณไม่อยู่ บัวเลยแก้แค้นทางอ้อมด้วยการหลอกพงษ์รพีไปกระท่อมในป่าแล้วตีขาจนหัก เพื่อทำให้พงษ์รพีกลับไปแต่งงานกับวิภูษาไม่ได้ พงษ์รพีไม่รู้เหตุผลที่บัวจับตัวและทำร้ายเขา บัวดูแลรักษาพงษ์รพี เมื่ออาการดีขึ้นพงษ์รพีก็พยายามหนี แต่กลับหลงทางในป่าและถูกบัวตามกลับมา เมื่อพงษ์รพีป่วย บัวก็ดูแลเป็นอย่างดี ทั้งสองจากที่เคยโกรธเกลียดกลายเป็นตรงกันข้าม ส่วนวิภูษาซึ่งไม่สนใจว่าพงษ์รพีหายตัวไป กลับมีความสัมพันธ์กับผู้ชายมากหน้าหลายตา วันหนึ่งบัวล้มป่วย พงษ์รพีได้โอกาสนี้ แต่นึกเป็นห่วงบัว เลยกลับไปช่วยพามาโรงพยาบาล บัวตัดสินใจบอกสาเหตุที่กักขังเขา พงษ์รพีเลยพาบัวไปกรุงเทพเพื่อพบกับพ่อ ปวีณเชื่อเพราะหลักฐานจากบัว แต่กระนั้นวันพรกับวิภูษากลับไม่ยอมให้บัวอยู่ด้วย ปวีณเลยฝากให้จิตราการจนวัดจินดาวัฒน์ดูแลบัวแทนดุสิตารามิดาธีรพัฒน์รู้สึกถูกชะตากับบัวเลยผูกมิตรและดูแลบัวเป็นอย่างดี บัวก็คอยปกป้องดุสิตาจากการกลั่นแกล้งของวิภูษา เรื่องราวเปลี่ยนไปเมื่อบัวได้รู้จักกับพันเลิศพีรกลโพประเสริฐ น้องชายของพงษ์รพีเมื่อทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันทำให้พงษ์รพีไม่พอใจ พงษ์รพีจึงจำใจแต่งงานกับวิภูษา ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 8:40 น.เริ่มวันอังคารที่ 1 กรกฎาคมนี้